วันนี้เราก็มาเปลี่ยนเสื้อเพลาลอยให้กับลูกค้าใหม่นะครับคันนี้ลูกค้าเสื้อเพลาเสียนะครับ แล้วก็ปลายเพลาเสีย ปลายเพลาเสื้อเพลานี่แหละเสียหมดเลยนะฮะเราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่ก็คือยกเสื้อเพลาใหม่เลยครับ แล้วก็เอาก้อนหนุนแหนบออกก็คือยกรถขึ้นมานิดนึง เพื่อจะให้รถมีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนลูกปั๊มให้ใหม่ จัดช่วงล่างให้ใหม่ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาไปบรรทุกประมาณ 3 ตันหรือ 3 ตันกว่าได้แล้วแหละนะฮะ เพราะว่ารถลูกค้ามานะเป็นทรงเตี้ยจัดเลย ซึ่งทรงเตี้ยจัดเนี่ยไม่สามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ 3 ตันนะครับ เวลาใช้เพลาแล้วก็นั่งเพลาเนี่ยไม่ดีนะครับ จะทำให้เพลาคดเพลางอเพลาแอ่นง่าย และอีกอย่างหนึ่งผมฝากไว้เรื่องหนึ่งคือ 20,000 หรือ 25,000 กิโลเนี่ยควรถอดล้างอัดจาระบีสักรอบหนึ่งนะครับ อย่าไปใช้นานจนเกินไปเดี๋ยวลูกปืนมันแตกขึ้นมาหรือว่าจาระบีแห้งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยงานเข้าเลยมันจะทำให้รถเราเสียหายเยอะนะครับหรือว่าเพลาเราเสียหายเยอะโอเค ตอนนี้ช่วงยืดหยุ่นก็ได้เยอะขึ้นมาแล้วตอนแรกมามีอยู่แค่นี้ครับซึ่งบรรทุกของหน่อยก็นั่งเพลาไปแล้วนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องโหลดจะดีกว่าให้อยู่ประมาณสัก4 นิ้วนี่ก็น่าจะพอไหวแล้วครับประมาณ 3 ตันนะฮะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยครับ